เมื่อ1 ปีที่แล้วเกิดโศกนาฏกรรมบนท้องถนน ซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านยังคงจำได้ กรณีของคุณหมอกระต่าย เธอเดินข้ามทางม้าลายนะครับ บนถนนพหลโยธิน แล้วถูกชนด้วยรถมอเตอร์ไซค์ เสียชีวิต ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหมอกระต่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนั้นเกิดกระแสเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนและทางข้าม ในประเทศไทย แต่ว่ามา1 ปีแล้วนะครับ เรื่องนี้ดูเหมือนจะเงียบๆไป ทั้งที่ เรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนและบนทางข้ามก็ยังคงเกิดอยู่นะครับ episode นี้เราตั้งใจที่เราจะมาหาทางออกกับปัญหาที่เราเจอร่วมกันในรายการ The Solution เรื่องทางข้ามถนนครับ คำถามแรกเกิดขึ้นทันทีครับ ก็คือว่าทำไมต้องมีทางข้าม จริงๆแล้วทางข้ามถนนเนี่ยถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกที่เป็นรูปแบบทางม้าลายนะครับที่ประเทศอังกฤษ เราก็รู้ครับว่าในอดีตเนี่ยถนนคนเดิน จากนั้นแล้วก็มีรถม้าและหลังจากที่มนุษย์สามารถคิดค้นเครื่องจักรกลจนมาเป็นรถยนต์ที่วิ่งบนถนนได้ เริ่มเห็นถึงอันตรายแล้วครับ เรื่องมีการชนกันตามความเร็วของรถที่เร็วมากยิ่งขึ้น อังกฤษก็เลยมีการคิดค้นว่าทางข้ามเป็นลักษณะของทางม้าลายทำไมถึงต้องเป็นทางม้าลายครับ เขาให้เหตุผลว่าสีขาวดำที่ตัดกันเนี่ยเป็นอะไรที่มองเห็นและเข้าใจง่ายที่สุด ต่อให้ตาบอดสีถูกไหม คือเป็นอะไรที่มันชัดเจน ก็เลยเกิดเป็น zebra crossing ขึ้นมาก็คือที่เราเรียกว่าทางม้าลาย แล้วจากนั้นก็มีการพัฒนาขึ้นมาขึ้นอยู่กับสภาพถนนขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีต่างๆ ที่เรานำมาใช้ วันนี้อยากจะพาท่าน นะครับไปในต่างประเทศด้วย รวมทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆ ว่าเขามีการพัฒนาทางข้ามอย่างไร และประเทศไทยเราควรจะทำอย่างไรถึงจะมีความปลอดภัยบนท้องถนนโดยเฉพาะทางข้ามสักทีหนึ่ง เพราะทางข้ามที่ต้องปลอดภัยที่สุดเลยใช่ไหมครับ แต่มันยังไม่ปลอดภัย เอาละครับ ทางข้ามเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเขาพัฒนากันมาอย่างไรบ้าง หลักการง่ายๆเลยครับ ซึ่งในรายการ The Solution เนี่ยผมพูดย้ำหลายๆ ครั้งว่าหลักการในการจะแก้ปัญหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยเขามีอยู่ 3 ข้อ อันนี้ผมว่าเป็นหลักที่ทุกท่านเอาไปใช้ได้เลย ในการแก้ปัญหาทุกเรื่องนะครับ การแก้ 3 ข้อในยุคปัจจุบันนะ ข้อที่ 1 ก็คือแก้ด้วยหลักการทางกายภาพ คืออะไรที่มันสามารถจัดการทางกายภาพทางโครงสร้างพื้นที่ได้เนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาได้ 2 ก็คือการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นเนี่ยนะครับเอามาช่วยแก้ปัญหาที่มันมีอยู่อย่างซับซ้อนได้ และ 3 แน่นอนที่สุดครับ เมื่อมีคนมาอยู่ร่วมกัน ก็ต้องมีกฎหมาย 3 ข้อนี้แหละครับ แก้ปัญหาโดยกายภาพ แก้ปัญหาด้วยเทคโนโลยี และแก้ปัญหาโดยใช้กฎหมาย มาเริ่มต้นครับ เราตั้งโจทย์ของ Solution ก็คือทางข้ามให้ปลอดภัย กายภาพเนี่ยท่านมองดูสิครับ มันก็ยังไม่ปลอดภัยเลย เพราะอะไร อันดับแรกก็คือทางม้าลายเนี่ยมันไม่ชัดใช่ไหมไปดูสิครับ สีก็ลอก ชัดก็ไม่ชัด และเทคโนโลยีสมัยนี้มันไม่เหมือนในอดีตนะครับ สีที่ทาทางม้าลายเนี่ยมันไม่ใช่แค่สีธรรมดา มันเป็นสีที่ทนทานพิเศษต่อแสงแดด แสงแดดนี่มันทำลายทุกอย่างนะครับ สีมันลอกง่าย แต่ไม่ใช่เท่านั้น สีที่ทาทางม้าลายมันเป็นสีลักษณะเฉพาะ มันจะมีความรู้สึกด้วย ความรู้สึกที่คนเดินข้ามก็รู้นี่คือทางม้าลาย ไม่ต้องคนที่พิการทางสายตานะครับ คนปกติก็รู้สึกว่าเนี่ยคือทางม้าลาย หรือรถที่ผ่านทางม้าลายก็รู้ว่านี่คือทางม้าลาย เพราะงั้นทางกายภาพอันดับแรกก็คือ สีที่ทาม้าลาย ควรจะเป็นสีที่พัฒนามาเพื่อทาทางม้าลายเท่านั้นไม่ใช่สีอะไรก็ได้ อันนี้ข้อแรก 2 ก็คือกายภาพไม่ใช่ว่ารถเนี่ยมาถึงทางม้าลาย แล้วก็ทางม้าลายตรงนั้นเลย ตามหลักแล้วเนี่ยก็จะมีระยะที่จะบอกว่าเนี่ยคุณกำลังขับรถเข้าใกล้ทางม้าลายแล้ว อันดับแรกท่านเห็นไหมครับ มันก็จะมีเส้นทางที่ขีดมายาวๆ ก่อนถึงทางม้าลาย เส้นทางนี้อาจจะเป็นลักษณะขึ้นอยู่กับกฎหมายจราจรแต่ละประเทศ เป็นยึกยึกยักก็ได้ เป็นทางบีบก็ได้ เป็นยึกยักยักบวกกับทางเส้นตรงทางบีบก็ได้ หรือในหลายพื้นที่ที่เขากลัวอุบัติเหตุมากๆ ก็จะมีตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาแปะบนท้องถนนให้คนช่วยชะลอความเร็ว ก่อนที่จะไปถึงทางม้าลาย ต่อให้จะมีคนรอข้ามหรือไม่ก็ตามเท่านั้นไม่พอหลายพื้นที่เหลือเกินรักต้นไม้จริงๆ ผมนี่ก็รักนะครับ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยบังไปซะหมดเลย ไม่เห็นว่าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เป็นสัญญาณไฟเขียวไฟแดง เพราะมันถูกดึงสายตาด้วยต้นไม้หรือสิ่งกีดขวางอื่น อันนี้ไม่ได้นะครับ ก่อนถึงทางข้ามสายตาของคนขับรถเนี่ยครับต้องเห็นกระจ่างชัดๆเลยว่าข้างหน้าเนี่ยมีทางม้าลายอยู่ และนอกเหนือจากเรื่องสิ่งกีดกันทั้งหมดแล้ว มันต้องมีป้ายสำคัญที่ทุกที่ต้องมีก่อนถึงทางม้าลายก็คือป้าย stop แปลว่าหยุดครับ ประเทศที่ใช้เครื่องหมาย stop sign เนี่ยประเทศแรกก็คือสหรัฐอเมริกา และผมบอกเลยนะครับสหรัฐอเมริกาให้ความสำคัญที่สุดกับการหยุด stop คือ stop ผมเนี่ยไปเรียนอเมริกาไปสอบใบขับขี่ เหมือนเพื่อนๆคนไทย ตกแล้วตกอีกครับ เราขับรถในเมืองไทยคล่องนะครับ ต่อให้พวงมาลัยจากขวาเป็นซ้าย ไม่เป็นไรครับ เราแยกแยะได้ แต่ที่เรามาตายตอนจบแล้วตกกันทุกทีก็คือ เขาครูหรือคนที่สอบเนี่ยพาเราเวียน คงจะร่วมเป็นคนไทยนะครับเวียนมาถึงป้าย stop ทุกทีเลยพอถึง stop แล้วเป็นไงครับผมและคนไทยทุกคนก็ชะลอชะลอบ้างบ้างตกครับเขาบอกอยู่ stop คือหยุดสนิทไม่มีใครก็ต้องหยุดสนิทคำว่าหยุดสนิทคือสนิทจริงๆครับพอขับมาปั๊บสนิทเลยนิ่งแล้วก็คุณมองซ้ายมองขวามองขวามองซ้ายและถึงจะต้องขับรถข้ามไปป้าย stop เลยศักดิ์สิทธิ์ทางม้าลายจึงมีคนหยุดตลอดเวลาถึงแม้ไม่มีคนรอข้ามก็ตาม นี่แหละครับคือส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาความปลอดภัยบนทางม้าลายก็คือทางกายภาพสภาพถนน เครื่องหมายชัดเจนสิ่งกีดขวางทุกอย่างต้องไม่มีเห็นภาพชัดๆแล้วใช่ไหมครับนอกจากนั้นแล้วกลางคืนไฟส่องสว่างต้องสว่างจริงๆบ้านเราเนี่ยไปดูสิทางม้าลายขนาดถนนดังๆอย่างทองหล่อสุขุมวิทเนี่ยหลายพื้นที่มันก็ไม่สว่างใช่ไหมพอไม่สว่างนี่มันมองไม่เห็นเลยจริงๆครับมันจะมาโทษเราอย่างเดียวก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาทางกายภาพเหมือนกันเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างช่วงทางข้ามต้องสว่างจ้าจ้าในที่นี้คือต้องไม่แยงตานะครับแต่ให้ต้องรู้ว่านี่คือทางข้ามคุณต้องหยุดคุณต้องระมัดระวังเต็มรูปแบบต่อให้มีคนรอข้ามหรือไม่ก็ตามเรื่องที่2วันนี้เทคโนโลยีครับเทคโนโลยีไม่ใช่หลายๆท่านบอกอ๋อเทคโนโลยีเหรอมาตามคนที่ไปชนใครแล้วผมไม่เห็นด้วยเลยครับคือต้องให้คนเจ็บคนตายก่อนใช่ไหมครับแล้วใช้เทคโนโลยีไปหาผู้ผิดผมว่ามันไม่ใช่เทคโนโลยีที่ดีที่สุดก็คือป้องกันเหตุก่อนที่จะเกิดวันนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่ กล้องพอพูดถึงเทคโนโลยีบนท้องถนนคนเกิดคิดแต่เรื่องกล้องครับใช่อันดับแรกเลยเพราะกล้องเนี่ยหนึ่งก็คือคนเห็นมันป้องปรามสองถ้าเกิดมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาแล้วมันไปตามจับคนที่ก่อเหตุได้แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นมันมีเทคโนโลยีอีกมากมายเลยที่ปัจจุบันนำมาใช้ในเรื่องความปลอดภัยให้กับทางข้ามยกตัวอย่างเช่นเวลารถเข้าใกล้ทางม้าลายในหลายประเทศนะครับทางม้าลายเนี่ยจะมีไฟกระพริบปุ๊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 บให้เห็นเลยคือต่อให้คุณมองไม่เห็นป้ายหยุดต่อให้คุณจะละเลยยังไงคุณจะเห็นความกระพริบของทางม้าลายเลยบางที่ทางม้าลายนี่ก็มีไฟ LED ฝังอยู่บนพื้นเลยคือมองเห็นแต่ไกลเลยว่านี่คือทางม้าลายด้วยเทคโนโลยีในการเซ็นเซอร์ว่ามีรถกำลังเข้าใกล้มา ซึ่งคำว่าเข้าใกล้นั้นไม่ใช่มาถึงแล้วชนเลยนะครับระยะเขาก่อนล่วงหน้าเนี่ยบางที30 ถึง 40 เมตรเลย 2 เห็นได้ง่ายๆเลยครับไอ้ป้ายเนี่ยเวลาไม่มีคนข้ามเนี่ยบางทีเราก็ทำเป็นไม่เห็นก็มีใช่ไหมรู้ทันกันเทคโนโลยีที่ดีเนี่ยนะครับเขาจะบอกเลยว่าเวลาคุณผ่านถนนเส้นนี้แล้วรถของคุณเนี่ยนะครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่แล้วจะมีแวบแวบแวบเตือนเลยแสดงว่าเขากำลังมองเห็นเราอยู่ว่าเรากำลังจะเข้าใกล้โซนทางม้าลายซึ่งเป็นโซนที่ต้องมีความปลอดภัยก็จะมีเทคโนโลยีซึ่งตรวจจับรถเราว่าเรากำลังขับรถเร็วเกินไปไหมเท่านั้นไม่พอเทคโนโลยีไม่ได้เห็นแต่ภาพเท่านั้นมาในรูปแบบของเสียงด้วยเสียงในที่นี้ก็คือเตือนนะครับคนที่จะข้ามถนน ทุกระยะที่ข้ามไป ก็จะมีเสียงที่จะเร่งตืดตืดตืดจนตืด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 ไม่ใช่ว่าเดินบนท้องถนนแล้วไปว่าคนขับรถอย่างเดียวไม่ได้เล่นโทรศัพท์มือถือกันเสียงเนี่ยจะเป็นเสียงที่เร่งให้เดินข้ามเร็วขึ้นและระมัดระวังในการข้ามมากขึ้นนี่สำคัญที่สุดและวันนี้หลายๆประเทศเทคโนโลยีไปไกลมากๆถึงเทคโนโลยีอวกาศดาวเทียมแล้วตรวจจับเลยว่ารถนะครับการจราจรบนท้องถนนเนี่ยวันนี้จุดไหนเป็นจุดเสี่ยงบางครั้งถนนที่ว่างไปบนดาวเทียมตรวจจับมาเลยว่ารถความเร็วจะสูงขึ้นมากๆป้ายที่เคยอยู่ในต่างประเทศนะประเทศไทยเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องกฎหมายป้ายที่เคยบอกว่า60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะรับกับสัญญาณดาวเทียมตามพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนจะปรับลงมา30 หรือ 20 ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่มองจากดาวเทียมในวินาทีนั้นเขาดูแลทำให้ทางม้าลายให้ถนนมันมีชีวิตด้วยเทคโนโลยีและแน่นอนที่สุดครับกล้องวงจรปิดของเขาเป็นกล้อง Wi-Fi 100% ครับกล้อง Wi-Fi ก็คือพี่น้องประชาชนช่วยกันดูได้ ช่วยกันเห็นลูกนะครับที่กำลังข้ามทางม้าลายที่กำลังเดินบนฟุตบาทและดูพฤติกรรมของการใช้รถใช้ถนนเพื่อจะมาปรับปรุงทางกายภาพว่ามีอะไรต้องปรับมากกว่านั้นไหมต้องมีเครื่องหมายมากกว่านั้นไหมต้นไม้ต้นนี้บังถนนตรงนี้การแจ้งเตือนหรือลักษณะของสัญญาณยังมีปัญหาอยู่เขาทำให้กล้องวงจรปิด Wi-Fi นั้นทุกคนเข้าถึงได้และไม่มีเสียไม่มีต้องรอซ่อมอะไรแบบนั้นเทคโนโลยีเอามาช่วยป้องกันก่อนเหตุที่เกิดมากกว่าที่ไปตามจับคนที่ชนแล้วหนีมันต้องมีการสูญเสียชีวิตหรือบาดเจ็บก่อนแบบนี้ไม่ใช่ครับ และเรื่องสุดท้ายกฎหมายนี่สำคัญครับถ้าเกิดไม่มีกฎหมายไม่มีกฎจราจรอะไรเลยต่อให้มีเทคโนโลยีอย่างไรมันไม่มีความผิดคนก็ไม่กลัวหรือจะมีป้องกันทางกายภาพยังไงคนก็ไม่สนเพราะไม่มีบทลงโทษประเทศไทยสิ่งที่ผมย้ำและผมคิดว่าทุกท่านมองเห็นตรงกับผมก็คือการจำกัดความเร็วความเร็วนี่เป็นตัวตายของความปลอดภัยบนท้องถนนอันดับแรกเลยครับทุกทฤษฎีในโลกที่นี่เลยไม่ว่าจะมาจากตำราไหนเขาเรียกว่ากรวยการมองเห็นยิ่งถ้าเกิดเร็วเท่าไหร่กรวยการมองเห็นจะแคบลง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 ท่านเห็นจอรถของฟอร์มูล่าวันไหมครับมันจะเห็นแค่นี้เลยอ่ะเพราะวิ่งด้วยความเร็ว300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้างๆมันจะเป็นเส้นๆหมดเลยลองไปดูในคลิปฟอร์มูล่าวันก็ได้เพราะวิ่งด้วยความเร็ว300พอมา200ก็เห็นนิดหนึ่ง100นึงก็เห็นเท่านี้ข้างๆนี่มันจะเป็นภาพเบลอหมดทั้งนั้นไม่มีทางเห็นคนข้ามเลยครับแล้วเชื่อไหมว่าในกรุงเทพมหานครรถส่วนบุคคลเนี่ยยังจำกัดความเร็วที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วไปแล้วหลังจากกรณีหมอกระต่ายเรามีการพูดถึงเรื่องนี้มากเงียบไปแล้วครับถ้าจะให้ผมเลือกสักหนึ่งอย่างที่จะช่วยชีวิตคนที่จะปลอดภัยบนท้องถนนถ้าเกิดจะมีสักอย่างหนึ่งนะผมจะเลือกกฎหมายต้องลดความเร็ว80นี่ไม่ได้ครับในกรุงเทพในเมืองนี่ไม่ได้เลยในต่างประเทศอังกฤษเนี่ยมา40มา30ประเทศไทยถึงเวลาแล้วครับต้องปรับความเร็วให้ลดลงแล้วถามเลยนะครับอยู่ในกรุงเทพ80อ่ะมันมีประโยชน์อะไรพอ พ้นทางไฟแดงมาเป็นไฟเขียวแล้วปื๊ด80 มาหยุดไฟแดงหน้า หัวแทบขมำอยู่รถหลังก็เกือบขมำนี่คือจุดตายจริงๆนั้นกฎหมายถ้าเกิดปรับได้ปรับไอ้80ลงมาตามพื้นที่ให้มา40ให้มา30ท่านไม่ได้ถึงช้าหรอกครับที่ท่านไปถึงช้าก็เพราะว่าระบบสัญญาณไฟจราจรยังไม่อัตโนมัติเท่านั้นแหละครับท่านเร่งเครื่องไปปั๊บท่านก็ไปหยุดเพราะเขาไม่ปล่อยท่านไปมันไม่ได้สานสัมพันธ์กันไปปรับปรุงเทคโนโลยีแบบนี้มันทำให้ท่านถึงที่หมายได้เร็วกว่าเดิมและปลอดภัยกว่าเดิมได้เพราะงั้นกฎหมายเป็นองค์ประกอบ1ใน3ที่สำคัญมากครับเรื่องของการลดความเร็วและเรื่องการตรวจจับ ท่านรู้ไหมครับว่าใบสั่งเนี่ยใบสั่งหลอกเยอะคือออกไปแล้วไม่เคยตามตัวได้เพราะฐานข้อมูลไม่เคยรวมกันแต่วันนี้กฎหมายสามารถตามถึงตัวท่านได้และพอถึงตัวท่านเขาปรับโดยที่ท่านเองอาจจะไม่ต้องมาถึงสถานีตำรวจหรือถึงที่ไหนซึ่งท่านมองว่ามาแล้วก็บางทีก็เขาไม่ปรับท่านจริงเขาตัดแต้มท่านเวลาท่านเสียภาษีเขาเพิ่มในภาษีของท่านเลยหรือในต่างประเทศนี่เขาจัดหนักครับเขาบอกว่าท่านขับเร็วเกินถ้าเกิดท่านเสียเงินช้าไปเพียงแค่วันเดียวเขาพาท่านขึ้นศาลเลยครับนั่นหมายถึงว่าท่านต้องเจอโทษทั้งจำคุกและทั้งปรับด้วยนี่แหละครับกฎหมายถึงจะศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างที่ผมย้ำท่านนะครับกฎหมายอย่างเดียวยังไงก็ไม่รอดกฎหมายต้องผนวกกับการใช้เทคโนโลยีกฎหมายต้องผนวกกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพถึงกฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์และใช้ได้จริงครับเอาล่ะหลายคนก็บอกว่าทั้งเรื่องกายภาพพวกเราก็ไปทำเองไม่ได้ทั้งเทคโนโลยีคนธรรมดาอย่างเราก็ทำเองไม่ได้เรื่องกฎหมายก็ต้องรอเทศบัญญัติรอพรบไปออกดูเหมือนไม่เกี่ยวอะไรกับเราสักเรื่องหนึ่งเลยนะในเรื่องการเพิ่มความปลอดภัยของทางข้ามบนท้องถนนเนี่ยไม่จริงครับที่จริงแล้วมันก็มีข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของจิตสำนึกและวินัยจราจรนี่มันเกิดขึ้นกับเราล้วนๆเลยเพราะว่าประเทศไทยสังคมไทยจะเปลี่ยนแปลงได้มันเริ่มที่ตัวเราเป็นอันดับแรกเพราะว่าสำคัญที่สุดเราทุกคนต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้รถใช้ถนนต่อให้กายภาพเทคโนโลยีกฎหมายยังไม่พร้อมแต่ถ้าเกิดตัวเราพร้อมและเริ่มต้นที่ตัวเรามันไม่ใช่ดูแลเฉพาะตัวเราเท่านั้นนะมันดูแลทุกคนในสังคมซึ่งคนในสังคมอาจจะเป็นลูกเราพ่อแม่เราคนที่เรารักก็ได้และแน่นอนที่สุดนะครับความปลอดภัยนั้นมันเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนนะครับรายการ The Solution รายการที่เราตั้งใจที่จะมาหาทางออกกับปัญหาที่เราเจอร่วมกันสำหรับ episode นี้เรื่องทางข้ามขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่ทั้งใกล้และไกลตัวท่านที่เราจะมาร่วมกันคิดกันแก้ไขต่อไปสำหรับวันนี้รายการ The Solution ขอสวัสดีปีใหม่แก่ท่านและครอบครัวขอให้สุขสมหวังทุกประการครับสวัสดีครับ